อันยอง วันนี้สังกุงจะมาเปิดห้องเครื่องทำเมนูตามปีน้อยที่บรรดาพี่พี่สาวประเภทสี่คูณร้อยขอเข้ามานะเพคะ
ไปชมกันเลย
เอาผักกาดมาผ่าเครื่องแล้วก็บีออกเป็นสองเปียงนะเพคะผักกาดนี้ให้ใช้ผักกาดใช้น้ำมันจะหัวแก่นหัวแน่นหัวใหญ่ดีนะเพคะเวลาปาดอย่าปาดให้มันสุดนะเพคะปาดแต่ตรงหัวแล้วก็บีออกเลยน้ำหนองจากสระอนุดาตใส่อ่างไว้เพื่อที่จะอาบน้ำให้น้องๆ
เตรียม ฉีก
คั่วเกียร์คุณแม่อสมใส่อ่างลงไปจากสองซองนะเพคะคนถามเข้ามาเวทำไมเกียร์คุณแม่อสมที่บ้านหม่อมฉันใช้ไม่หมดสักที
มี แล้ว
เกียร์คุณแม่อสมเอ็มทุกเม็ดขนาดนี้ใครจะมาสวบเล่นล่ะเพคะมันไม่ใช่ขนม
อีกอย่าง
คุณแม่อาสาสมัครหมู่บ้านก็เอาเกียร์มาแจกตลอดนะเพคะเอาน้องผักกาดลงไปแช่ในอ่างน้ำเกียร์แล้วองลงองลงทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมงระหว่างรอจะมานั่งเหงาตกซกให้เสียเวลาอยู่ทำไมล่ะเพคะหม่อมฉันจะแล่นตามคำไม่เหียไม่ยหมาพระมารดาเพื่อที่จะมาสวมเบรกฟาสต์วันนี้หากินหมานอีกแล้วนะเพคะไม่ยหมาพระมารดาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพิงโคมยังมีนึ่งปลาทูหมักแล้วก็แจ่วแจ่วน้ำลูกพริกดิบไปจ้ำจุด้วยนะเพคะแล้วมันเป็นแต่แซ่บขนาดนี้จะมานั่งอือน้ำลายเอื้อกเอือกอยู่ทำไมล่ะไปกินกันเลยเชิญสว
เอา ในระ แล้วก็ยัง แล้ว
หม่อมฉันลองปั้นสติกระไดจ้ำจุแจ่วแจ่วกับปลาทูนึ่ง มันโสซับซ้อนนัวเข้ากันเข้ากันมากเลยนะเพคะแต่ยังสดน้ำแกงหน่อไม้โก๊กโก๊กหล่องคอลงไปอีกมันคล่องคออย่างแรงมีแหงยาวๆหน่อไม้ก็อ่อนอ่อนเห็ดเพิงขมก็ขมอำลำอำลำกำลังพอดีเลยเพคะหัวเบสฟัดอิ่มแอแลแล้วก็จะแล่นตามกลับมาห้องเครื่องทำเมนูตามปี้น้อยต่อพิธีตั้งกระทะหินอ่อนคู่กันแล้วก็เทจวกน้ำเปล่าลงไปประมาณห้าร้อย
สู้ ทำ
เอ็ม แอล นะเพคะ
ความ
เบื่อแป้งข้าวเหนียวลงไปหนึ่งทรพี
ขั้นตอน
นี้อย่าเพิ่งเปิดแก๊สนะเพคะคนมุนตรุนตรุนตราตรายปีนไปปีนมาส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีก่อนนะเพคะปับแปะปับแปะปีนไปปีนมาให้แป้งข้าวเหนียวละลายนะเพคะพอแป้งข้าวเหนียวละลายดีแล้วก็ทำพิธีเปิดแก๊สคนบึบบับบึบบับมาเลยปึ๊บปับมาละปับแป๊ะมาลงปงเป่งปงเหลงปงเหลงปีนไปปีนมาให้แป้งข้าวเหนียวสุกจนเหนียวตุยตุยแป้งข้าวเหนียวสุกเหนียวตุยตุยประมาณนี้แล้วก็ตั้งพักไว้ให้มันเย็นสนิทนะเพคะระหว่างรอแป้งข้าวเหนียวเย็นสนิทเราก็จะมาหั่นผักเตรียมไว้เอาไม่เยบัวมาซอยเป็นตอนคลอแค่แรกคุลูคิริคุโลคิเลพอดีสว
คน พอ ในระ เอา เอา
หัวใส่ท้ามาปาดออกไปตอนบางๆแล้วก็มาซอยเป็นตอนน้อยๆเอาจอแอแจตอแต่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะเพคะส่วนแค่เราก็มาซอยเป็นตอนน้อยๆตอปอแต่แปะตุปูติปีติปีติปีเหมือนหัวไชเท้านั่นแหละเพคะส่วนหอมหัวใหญ่กับหมากแอปเปิลก็มาซอยเป็นตอนลูกเต๋าหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมก็ว่ากันไปนะเพคะเพราะว่าเวลาเอาไปใส่เครื่องปั่นหอมหัวใหญ่กับหมากแอปเปิลมันจะได้ปั่นละเอียดง่ายวันนี้ที่เมืองอาวสเอพระบรุณเสด็จทำหัวหม่อมฉันทั้งวันเลยนะเพคะโอ้ไม่นะน้องสนุปหลานยายออกมาแหล่เล่นข้างนอกทำไมเพคะเดี๋ยวพระบรุณจะเสด็จทำหัวจนเปียกมอดยอดหม่อมฉันเกรงว่าจะไม่สบายเอานะเพคะตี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 สี่ชั่วโมงผ่านไปไม่ได้โกหกอย่างใดแต่ไวพอตัดต่อพอแช่น้องผักกาดในน้ำเกลือจนแล้วแอแล้วก็นำร่างน้องๆขึ้นมานะเพคะแล้วก็น้องๆมาอาบน้ำอีกรอบถูขี้ไคลถูขี้ตะลื่นขี้ตะลุยออกให้มันเกลี้ยงคอนหล่อนนะเพคะพออาบน้ำให้น้องๆจนเกลี้ยงคอนหล่อนแล้วก็น้องๆตั้งพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะเพคะกวดกวมรกตการกระเทียมหอมใหญ่มาแอปสเปิลแล้วก็ขิงลงไปในเครื่องปั่นขิงเนี่ยใส่ลงไปแง่งเดียวน้อยๆก็พอนะเพคะเดี๋ยวมันจะเผ็ดแล้วส่งกลิ่นแรงเกินเปิดเครื่องปั่นหมุนตรุนตรุนตรตรายปีนไปปีนมาให้ส่วนผสมทุกอย่างหมุนอุยปุ้ยเลยนะเพคะพอทุกอย่างแหลกละเอียดดีแล้วแล้วก็เทโจทุกอย่างลงไปในกระมังตั้งเดให้มันหมดนะเพคะกวดกวมรกตการแป้งข้าวเหนียวที่เคี่ยวไว้ลงไป แต่ว่าต้องรอให้มันเย็นก่อนเนาะค่ะเนาะจึงใส่ลงไปได้
ความ
บุบน้ำตาลทรายแดงลงไปจากหนึ่งถ้วยเนาะเอาเจาะนะไปค่ะ เติมความเอมและความนัวตาติ๊งหน่องโปร่งโปงซึ่งด้วยน้ำปลาลงไปอีกหนึ่งถ้วยน้อย
และที่
ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกโคเรียสำหรับทำกิมจิจวกพริกโคเรียลงไปจากหนึ่งถ้วยเนาะเอาเจาะเช่นกันนะไปค่ะคนบึบบับบึบบับมาเลยบึบบับมาละปะแปะมาลงปงเปงปงเรงปงเรงปีนไปปีนไม้ส่วนผสมตัวอย่างเข้ากันส่วนบึบส่วนบึบปีนบับปีนบับไปเรื่อยๆจนให้น้ำตาลละลายเลยนะไปค่ะหยุ่มไม่ยี่บัวแครอทแล้วก็หัวไชเท้าที่ซอยไปตอนน้อยๆต่อแต่แอบไว้ลงไป
เท
คนมาเลยปืบปับมาละปะแปะปีนไปปีนไม้ส่วนผสมตัวอย่างเข้ากัน ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นพิธีในการทำน้ำซอสเทจวกซอสกิมจิลงไปบนเรือนร่างผักกาดจะเครื่องหนึ่งก่อนนะไปค่ะซอสกิมจิส่วนที่เหลือเราจะเก็บไว้ตุ้ยตุ้ยที่ล่างแล้วก็เก็บไว้ใส่ผักกาดที่เหลืออีกสองเปียงเอาซอสกิมจิมาตุ้ยตุ้ยโอบให้ทั่วเรือนร่างน้องผักกาดนะไปค่ะเอาซอสกิมจิตุ้ยตุ้ยไปทีละชั้นมันจังสิสมยังทั่วถึงเนาะค่ะเนาะอ่านพริกกิมจิเนี่ยมันว่าเผ็ดได้ย้ายได้เห็นสีแดงใจวายเนี่ยไม่ต้องตกใจเอาซอสกิมจิตุ้ยตุ้ยไปเรื่อยๆจนน้องผักกาดชุ่มฉ่ำเฉอะแฉะพอตุ้ยตุ้ยซอสกิมจิน้องผักกาดครบทุกเปียงแล้วแล้วก็ค่อยนำร่างน้องๆลงไปในโลงค่อยๆโอบร่างน้องลงไปแล้วก็เรียงร่างน้องให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะไปค่ะ ถึงเวลาแล้วที่สัปเหร่อสาวจะปิดฝาโลงแล้วก็ตอกฝาโลงไว้ให้มิดชิดขอคอปิดอ้อมป้อมฝาโลงให้สนิทนะไปค่ะเดี๋ยวมดแดงสิมาก้อยตั้งศพน้องๆไว้ข้างนอกทำพิธีสวดอภิธรรมหนึ่งคืนก็พอมื้ออื่นจังสวดมันจังสิโซหลังจากสวดอภิธรรมครบหนึ่งคืนแล้วหม่อมฉันจะมาทำพิธีชันสูตรนะไปค่ะ